นี่เป็นรองเท้าหนังจิงโจ้นอกกระแสที่น่าสนใจมากๆอีกคู่หนึ่งครับ Athleta O-Rei Legado สวัสดีครับทุกคนผมโฟกจาก volkyfootballboots นะครับ ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปวิดีโอรีวิวรองเท้าสตั๊ดจากผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีรองเท้ารุ่นที่น่าสนใจมาฝากกันอีกแล้วนะครับโดยรองเท้าที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆคู่นี้นะครับก็คือเจ้า Athleta O-Rei Legado นั่นเองนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอตัวนี้นะครับผมจะพูดถึงข้อมูลของรองเท้ารุ่นนี้นะครับให้ได้ทำความรู้จักกันเพิ่มเติม ก่อนที่จะพูดถึงสเปค และก็เทคโนโลยีต่างๆในรองเท้ารุ่นนี้นะครับ จะลองชั่งน้ำหนักด้วย แล้วก็จะปิดท้ายวิดีโอด้วยความคิดเห็นของผมที่มีต่อรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจในรองเท้ารุ่นนี้นะครับ Athleta O-Rei Legado ก็อยากจะให้รับชมวิดีโอตัวนี้ให้จบกันด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมฝากเพื่อนๆช่วยกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับเพื่อติดตามช่องของผมให้ด้วยนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ผมต้องขอบคุณสมาชิก VFB Squad ทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนตลอดมาด้วยนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ โดยการเข้าร่วมเป็นสมาชิก VFB Squad นะครับ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ อยากจะให้มาสมัครกันเยอะนะครับ เรามากลับเข้าสู่เนื้อหาของวิดีโอกันเลยนะครับ รองเท้ารุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรองเท้าหนังแท้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจากซีรีส์ O-Rei ซึ่งจะเป็นรองเท้าสายหนังแท้ของทางแบรนด์ Athleta นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะพัฒนาต่อมาจากตัว O-Rei T7 นะครับที่ผมเคยได้รีวิวไว้ในช่องด้วยนะครับ ถ้าใครที่ต้องการจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของตัว T7 เนี่ยก็สามารถคลิกที่มุมบนด้านขวาของจอ หรือว่าคลิกที่ลิงก์ที่ผมใส่ไว้ที่ description ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงแบรนด์ Athleta กันสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นแบรนด์ที่คนส่วนใหญ่ในประเทศไทยน่าจะไม่ค่อยคุ้นหูกันเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าสินค้าของแบรนด์ Athleta เนี่ยก็ไม่มีวางขายในไทยด้วย แบรนด์ Athleta เนี่ยจะเป็นแบรนด์สัญชาติบราซิลนะครับที่เขาไปโด่งดังที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็รองเท้าฟุตบอลของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าได้รับความนิยมมากๆนะครับ มีนักกีฬาอาชีพใส่ด้วยนะครับ แล้วก็ผู้เล่นทั่วไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าหาซื้อมาใส่กันเยอะมากๆนะครับ ถ้าใครที่ได้เคยลองใส่นะครับ หรือว่าติดตามรีวิวของผมเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีว่ารองเท้าหนังแท้ของทางแบรนด์ Athleta เนี่ยเป็นรองเท้าที่แบบคุณภาพดีเกินราคามากๆนะครับ ค่าตัวไม่สูงแต่ว่าคุณภาพเนี่ยคับแน่นมากๆ ซึ่งเดี๋ยวในวิดีโอตัวนี้นะครับ เราก็จะมาดูกันว่าเจ้า O-Rei Legado คู่นี้นะครับ จะยังคงเป็นรองเท้าหนังแท้คุณภาพสูงในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเหมือนกับรุ่นก่อนของทาง Athleta หรือไม่นะครับ สำหรับรุ่น O-Rei Legado เนี่ยก็จะเป็นตัวท็อปของซีรีส์ O-Rei ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายออกมาหลายสีเลยนะครับ แล้วก็ชุดพื้นเนี่ยจะมีด้วยกัน 2 แบบนะครับ ก็คือจะมีตัวที่ผมเอามารีวิวตัวนี้นะครับ ซึ่งทางแบรนด์เขาไม่ได้ระบุเอาไว้ว่าเป็นชุดพื้นแบบไหนนะครับ มันก็จะเป็นแบบกึ่งๆ FG กึ่งๆ Hard Ground นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นชุดพื้น MG ที่มีลักษณะคล้ายๆกับตัวร้อยปุ่ม หรือว่า MG ของทางแบรนด์ puma นั่นเองนะครับ ส่วนนอกเหนือจากตัว Legado แล้วเนี่ยก็จะมีตัว Fast นะครับที่ ผมคิดว่าจะเรียกว่าเป็นตัวรองของซีรีส์นี้ก็ได้นะครับ ว่ามันจะเป็นรุ่นที่มีความคล้ายคลึงกันมากๆ แต่ว่าสเปคก็จะแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนั่นเองนะครับ โดยที่ตัว Fast เนี่ยจะเป็นตัววัสดุหนังสังเคราะห์นะครับ จะไม่ได้มีหนังจิงโจ้เหมือนกับตัว Legado ตัวนี้นั่นเองครับ เรามาดูกันในส่วนของสเปคและเทคโนโลยีต่างๆในรองเท้ารุ่นนี้กันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ Upper นะครับ สำหรับรุ่น Legado ตัวนี้นะครับ ก็ยังคงมีหนังจิงโจ้เป็นส่วนประกอบของ Upper เช่นเดียวกับตัว T7 รุ่นที่แล้วนะครับ โดยที่หนังจิงโจ้ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะครอบคลุมตั้งแต่แนวเย็บตรงฝั่งข้างเท้าด้านนอกตรงนี้นะครับ ครอบคลุมด้านหน้ามาจนถึงแนวเย็บตรงฝั่งข้างเท้าด้านในตรงนี้นะครับ ด้านหน้าทั้งหมดตรงนี้จะเป็นวัสดุหนังจิงโจ้ ซึ่งคุณภาพของหนังจิงโจ้ที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ นุ่มฟูมากๆนะครับ สามารถยืดหยุ่นตัวได้เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีความหนาในระดับหนึ่งเลยด้วยนะครับ ไม่ได้บางจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้ถึงกับหนาเทอะทะ feel เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับตัว T7 รุ่นที่แล้วนะครับ ผมคิดว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากมายนัก ส่วนถ้าใครที่ไม่เคยสัมผัสกับหนังจิงโจ้ของแบรนด์ Athleta มาก่อนเนี่ย ผมคิดว่าคุณภาพของมันเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับพวก New Balance 442 V2 Pro หรือถ้าจะเปรียบเทียบกับแบรนด์ที่ใกล้ตัวเราขึ้นมาสักหน่อยนะครับ ผมคิดว่าคุณภาพของรุ่นนี้เนี่ยก็จะยังสู้ตัว หนังจิงโจ้เกรดพรีเมียมของ mizuno งาน Japan ไม่ได้ รวมถึงยังสู้ หนังวัวของ adidas Copa Pure 3 Elite ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับรองเท้าหนังแท้ที่เป็นตัวราคาประหยัดอย่างเช่น Nike Premier 3 หรือว่า adidas Copa Goro 2 เนี่ย ผมคิดว่าคุณภาพของ Legado เนี่ยดีกว่า คือพูดได้ว่าตำแหน่งของ Legado เนี่ยจะอยู่ตรงกลางระหว่าง รองเท้าหนังแท้ราคาประหยัดที่พูดถึงไป 2 รุ่นเมื่อกี้นะครับ กับพวกรองเท้าหนังแท้แบรนด์ดังๆนั่นเอง ซึ่งตำแหน่งตรงนี้ผมคิดว่าก็ถือว่าค่อนข้างเหมาะสมกับระดับราคาค่าตัวของมันด้วยนะครับ ตัวหนังนะครับเราก็จะเห็นว่าเขาได้ใช้แนวด้ายเย็บนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่จะมาช่วยคงรูปทรงของหนัง คงความกระชับของตัวรองเท้าเอาไว้ ให้เวลาที่เราใช้งานไปนานๆเนี่ยหนังไม่เสียรูปทรง ไม่ยืดไม่ขยายตัวจนหลวมหรือว่าย้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งแนวเย็บที่เขาให้มาในตัว Legado เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปจากตัว T7 รุ่นก่อนอยู่นะครับ ซึ่งทาง Athleta ก็บอกว่าแนวเย็บแบบใหม่เนี่ยมันจะช่วยให้คงรูปทรงคงความกระชับได้ดีขึ้น โดยที่ยังให้ feel ที่แบบว่า ใส่สบายเป็นธรรมชาติอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ผิวสัมผัสของตัวหนังก็จะเห็นว่าเป็นหนังจิงโจ้แบบธรรมดาเรียบๆเลยนะครับ ไม่ได้มีการเคลือบเทคโนโลยีอะไรเอาไว้ ก็จะให้ feel ในการสัมผัสบอลที่เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ตรงปลายเท้านะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมเหมือนกับตัว Orei ตัวก่อนเลยนะครับ ก็คือเขาจะมีการเสริมแถบที่เป็นเหมือนตัวกันถลอก หรือว่ากันเปิดเอาไว้ตรงขอบรองเท้าด้านหน้าตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็สำหรับคนที่เอาไปใช้งานในสนามที่ เรียกว่าเป็นดินแข็งๆมีเศษหินเศษดินเยอะๆ หรือว่าตามสนามหญ้าเทียมเนี่ย แถบดังกล่าวเนี่ยก็จะช่วยปกป้องตัวหนังเอาไว้นะครับ ไม่ให้เสียหายได้ง่าย รวมถึงทำให้อายุการใช้งานของรองเท้าเนี่ยยาวนานยิ่งขึ้น ไม่ปริเปิดง่ายๆอีกด้วยนั่นเองนะครับ อัพเปอร์ในบริเวณถัดมานะครับ ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่ช่วงกลางเท้าไปจนถึงด้านหลังของตัวรองเท้าทั้งสองฝั่งของตัวรองเท้าเลยเนี่ย ก็จะเป็นวัสดุหนังสังเคราะห์นะครับ แต่ว่าไฮไลท์ของมันจะอยู่ที่เทคโนโลยี Grid Shell 2.0 ที่เสริมเอาไว้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆน่าจะสังเกตได้ว่าเจ้าหนังสังเคราะห์ทั้งสองฝั่งเนี่ยมันมีส่วนที่เป็นเหมือนกับโครงนะครับ ที่หน้าตาคล้ายกับลายตารางหรือว่าลายรังผึ้งเนี่ย ดันตัวหนังสังเคราะห์ให้นูนขึ้นมานะครับ ตัวโครงเนี่ยก็คือเทคโนโลยี Grid Shell ที่ว่านั่นเอง เทคโนโลยีตัวนี้นะครับก็จะมาช่วยในการเพิ่มความมั่นคงให้กับตัวรองเท้านะครับ ช่วย ล็อกเท้าผู้สวมใส่ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่นั่นเอง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีใช้กับตัวรองเท้า Athleta O-Rei เนี่ยหลายรุ่นแล้วด้วยกันนะครับ รุ่นที่แล้วก็มี แต่ใน Legado ตัวนี้นะครับ ทางแบรนด์เขาได้ปรับตัว Grid Shell ตัวเนี้ย ให้มันบางลงแล้วก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้ feel ที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น โดยที่ยังคงประสิทธิภาพในการล็อกเท้าผู้สวมใส่ให้ดีเหมือนกับรุ่นก่อนนั่นเอง ซึ่งจากที่ผมลองสัมผัสดูนะครับ ก็รู้สึกได้เลยว่าตัวหนังสังเคราะห์ที่เขาให้มาในช่วงกลางเท้าเนี่ยเหมือนจะนิ่มกว่าตัว T7 นะ รวมถึงตัว Grid Shell เนี่ยก็นิ่มขึ้นนะครับ ไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าเป็นโครงแข็งๆเท่าตัวรุ่นก่อนนะครับ แต่จากที่ผมเคยลองสวมตัว T7 รุ่นที่แล้วมาเนี่ย ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าช่วงกลางเท้ามันกระด้างหรือว่าแข็ง หรือรู้สึกถึงตัวโครง support มากจนเกินไปแต่อย่างใดนะครับ ก็ให้ feel ที่ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติ แต่คิดว่าในตัว Legado ตัวนี้ที่เขาปรับให้ช่วงหนังสังเคราะห์ตรงนี้มันนิ่มขึ้นมา ก็อาจจะให้ feel ที่เป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น ให้ความแบบว่ารู้สึกที่ใกล้เคียงกับหนังจิงโจ้ในส่วนหน้ามากขึ้น ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับผมสังเกตได้ว่า หนังสังเคราะห์บริเวณช่วงกลางเท้าเนี่ย ตรงช่องว่างระหว่างโครง support grid shell เนี่ยมันจะมีรูที่เขาเจาะเอาไว้ ทั้งสองฝั่งเลยของตัวรองเท้านะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าเขาน่าจะต้องการให้เหมือนกับเป็นการช่วยระบายอากาศภายในตัวรองเท้า ระบายความร้อนอะไรพวกนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้คือจุดประสงค์ที่แท้จริงหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผิวสัมผัสของหนังสังเคราะห์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นผิวเรียบๆธรรมดานะครับ ไม่ได้มีการเสริมเทคโนโลยีใดๆนะครับ ไม่เหมือนกับตัว T7 รุ่นก่อนที่จะมีเหมือนกับผิวสัมผัสที่เป็นเหมือนกระดาษทรายฝืดๆอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นผิวสัมผัสเรียบๆเป็นธรรมชาติเลยนะครับ แนวรอยเชือกของรุ่นนี้ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็รูรอยเชือกที่เขาให้มาจะเห็นว่าให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ลึกมาจนถึงบริเวณด้านหน้าเท้า แต่ที่น่าสนใจนะครับ คือเราจะเห็นว่ารูรอยเชือกที่เขาให้มาเนี่ยมันเหมือนจะเยอะกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ รุ่นส่วนใหญ่ในท้องตลาด นั่นเป็นเพราะว่านี่คือเทคโนโลยี Fit Shift ของทาง Athleta นั่นเองนะครับ ซึ่งทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยสามารถ เลือกที่จะร้อยเชือก ผ่านรูร้อยเชือกที่เราต้องการได้ตามอิสระเลยนั่นเองนะครับ สามารถปรับความกระชับของตัวรองเท้าให้เหมาะกับรูปเท้าของแต่ละคนได้นั่นเอง อย่างเช่นคนที่มีเท้ากว้างเนี่ยก็สามารถเลือกร้อยผ่านรูด้านนอกตรงนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความกว้างของตัวรองเท้าให้ ใส่สบายขึ้นได้อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่จริงๆตัวรองเท้าเนี่ยก็มีความกว้างประมาณ 2E อยู่แล้วนะครับ ก็คือเหมาะกับเท้าคนเอเชียอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้วยดีไซน์ของ รองเท้านะครับที่เป็นแบบลิ้นแยกนะครับ ก็ทำให้มันน่าจะเข้ากับเท้าของคนส่วนใหญ่ได้แบบไม่มีปัญหานะครับ เท้ากว้างหรือเท้าเรียวก็สามารถใส่ได้หมดเลยนะครับ ส่วนตัวลิ้นรองเท้านะครับ ก็อย่างที่เห็นกันนะครับ ว่าวัสดุมันจะเป็นเหมือนกับ ผ้าใบนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมเรียกถูกไหมนะครับ แล้วก็มีลักษณะที่ค่อนข้างจะบางเลยทีเดียว โดยที่มีโฟมเสริมเอาไว้เล็กน้อยนะครับ เพื่อลด ปัญหาเชือกกัดหรือว่ากดหลังเท้าเวลาที่เราผูกเชือกตึงๆนั่นเองนะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของรุ่นนี้ครับก็คือเขาแถมเชือกมาให้อีกชุดหนึ่งนะครับ เชือกเดิมของตัวรองเท้าเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะแบนเป็นผ้าปกติ ส่วนตัว Natural Motionless ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเชือกที่ มีความกว้างเนี่ยแคบกว่าเชือกที่มากับตัวรองเท้านะครับ แล้วก็ปลายเชือกเนี่ย ถ้าเรามาลองดึงดูจะเห็นว่ามันสามารถยืดหดตัวได้นะครับ คล้ายๆกับยางอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะช่วยให้ ปมเนี่ยเหมือนกับว่าผูกแน่นแล้วก็คลายตัวยากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีผลกับเรื่องของความกระชับของตัวรองเท้าที่แบบว่าเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ก็ใครชอบแบบไหนก็ร้อยแบบนั้นนะครับ ดีไซน์บริเวณข้อเท้าก็จะเป็นข้อสั้นตามปกตินะครับ ส่วนของปลายส้นเท้าเนี่ยก็จะสูงขึ้นมาเล็กน้อย เกราะป้องกันส้นเท้าก็จะเป็นเกราะด้านในนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะมีเกราะแข็งอยู่นิดนึงเช่นกันนะครับ ส่วนแนวบุด้านในบริเวณรอบส้นเท้าแล้วก็รอบข้อเท้านะครับ ก็จะเห็นได้ว่าผิวสัมผัสของมันเนี่ยเป็นกำมะหยี่นะครับ แต่ก็ไม่ได้มีความฝืดมากนัก แล้วก็มีการบุโฟมเอาไว้ค่อนข้างจะเยอะเลยทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเปรียบเทียบกับตัว T7 รุ่นที่แล้วเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่า ปริมาณโฟมใน T7 เนี่ยมากกว่า แล้วก็ดูจะนุ่มฟูกว่าในตัว Legado ตัวนี้ ซึ่งก็เป็นจุดที่ผมแอบเสียดายนะครับ เพราะว่าผมชอบ การบุของรุ่นที่แล้วมากๆเลย แต่ว่าตัวนี้ก็น่าจะให้ feel ที่ยังคงใส่สบายดีอยู่นะครับ ส่วนตัวแผ่นรองพื้นนะครับ ผิวสัมผัสด้านบนก็จะเป็นส่วนหนึ่งของตัวชิ้นโฟมเลยนะครับ โดยที่มีการใส่ texture ที่เป็นผิวขรุขระนะครับ เพิ่มความฝืดให้เล็กๆน้อยๆ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นชิ้นโฟมนะครับ ซึ่งก็มีความหนาในระดับที่มาตรฐานนะครับ สำหรับตัวชุดพื้นก็จะเหมือนกับรุ่นที่แล้ว Orei T7 ทุกประการเลยนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกที่ด้านหน้ายืดหยุ่นตัวได้ดีนะครับ แล้วก็ด้านหลังมีการเสริมแกนแข็งเอาไว้นะครับ ก็จะแข็งแรงมั่นคงดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตรงปลายรองเท้าตรงนี้นะครับ ก็จะมีหมุด ยึดเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อ ให้รองเท้าเนี่ยปริเปิดได้ยากขึ้นนะครับ เพิ่ม อายุการใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้น ส่วนตัวปุ่มนะครับ เนื่องจากว่าเป็นรุ่นที่ทำตลาดในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตัวปุ่มเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับปุ่ม hard ground ของรุ่นอื่นๆนั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นปุ่มกลมทั้งหมดทั้งปุ่มหน้าแล้วก็ปุ่มหลังเลยนะครับจำนวนปุ่มเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ตัวปุ่มก็จะมีลักษณะที่ ค่อนข้างสั้นนะครับ ไม่ยาวเท่าไหร่ ก็จะสามารถเอาไปใช้งานได้ทั้งหญ้าจริงแล้วก็หญ้าเทียมเลยนะครับ มาลองชั่งน้ำหนักกันบ้างนะครับ Athleta O-Rei Legado ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ไซส์ 9 US 270 JP ครับ จะเห็นว่าน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 227 กรัมนะครับ และที่จบไปก็คือ Athleta O-Rei Legado นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถบอกผมได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แบรนด์ Athleta ได้แสดงให้เราเห็นนะครับว่าแม้เขาจะเป็นแบรนด์นอกกระแสที่คนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ แต่ว่ารองเท้าทุกรุ่นที่เขาผลิตออกมาเนี่ยมีคุณภาพที่ดีมากๆ แล้วก็ ดีคุ้มราคาค่าตัวของเขามากๆเลยนะครับ เท่าที่ผมเคยรีวิวมาทั้งตัว Orei T6 T7 จนมาถึงตัวปัจจุบัน Legado นี้นะครับ ต่างเป็นรองเท้าที่คุณภาพดีมากๆทุกรุ่นเลยนะครับ น่าใช้งานมากๆ ตัว Legado ตัวนี้นะครับก็นอกจากหนังจิงโจ้คุณภาพดีที่เขาให้มาแล้วเนี่ย ก็ยังมีเรื่องของเทคโนโลยี grid shell นะครับที่น่าจะช่วย support ข้างเท้าได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวรองเท้าเนี่ยก็มีการปรับปรุงปรับแต่งเล็กๆน้อยๆให้มันพัฒนาไปจากตัว T7 รุ่นก่อนทำให้มันเป็นรองเท้าที่น่าใช้งานยิ่งกว่าเดิมซะอีกนะครับ ก็เนื่องจากว่า รองเท้าของแบรนด์ Athleta เนี่ยไม่มีวางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถมาสั่ง pre-order กับผมได้นะครับ ซึ่งลิงก์ที่สามารถมาสั่งซื้อได้เนี่ยก็จะใส่ไว้ที่ description ด้านล่างไว้ให้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับผมฝากเพื่อนๆช่วยกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับเพื่อติดตามช่องของผม VFB volkyfootballboots ด้วยนะครับ เวลาที่ผมมีวิดีโอตัวใหม่ๆมาเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับ และผมมีช่องทางโซเชียลมีเดียให้ได้ติดตามกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง Instagram หรือว่าทาง TikTok นะครับทั้ง 3 ช่องทางผมจะมีลิงก์อยู่ที่ description ด้านล่างนะครับก็ฝากไปกดติดตามกันให้ด้วยหรือจะ search จากชื่อที่ผมพิมพ์ไว้ตรงมุมบนด้านขวานี้ก็ได้เช่นกันนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็คงหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ